ไม่ครับเขาเขาคุยดีครับคุยดีครับคุยเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือครับเขาคุยดีครับ
แต่พอหลังจากนั้นมาก็ไม่ติดต่อเลย
พอเราเรา ไม่ติดต่อเลยครับผมติดต่อไปเขาไม่รับสายครับ
ครับ
ครับผม
แล้วตอนตอนที่ชนเขาบอกรถเขามีประกันมีอะไรไหมครับเพราะรถราคาราคาเกือบสิบล้าน
เขาบอกเขาไม่มีรถไม่มีประกันครับผมรถไม่มีประกันครับ
อ้าว
แล้วก็ทะเบียนน่าจะเป็นทะเบียนที่ไม่ตรงกับรถด้วยใช่ไหมฮะ
เออไม่แน่ใจครับเพราะว่าเพราะเพราะตรวจสอบเพราะทางที่สนเขาตรวจสอบว่าไม่มีไม่ไม่ตรงกับทะเบียนรถนี่นี่ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นไปรถรถไอ้พอร์ชคันนั้นเขา
เออ
เขาก็ขับกลับ
ขับไปได้เลยหรือว่ารถยกเขาไปยกอะไรไหม
เขาก็ขับกลับครับเขารีบขับกลับ
เออเพราะพอร์ชเครื่องวางหลังอยู่แล้วเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าใช่ก็เลยก็เลยงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมไปถึงที่ที่โรงพักทำไมถึงไม่ไม่ไม่เก็บรถไว้ตรวจสอบด้วย
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับทำไมถึงให้ให้รถเอากลับไปเลยได้ยังไงนะครับ
เขาได้พูดไหมครับว่าจะขอเคลียร์ไม่อยากให้เป็นคดีอย่างนู้นอย่างนี้ครับ
ไม่มีติดต่อมาเลยครับไม่มีติดต่อมาครับ
ไม่ตอนนั้นนะ
ตอนแรก
ไม่มีครับไม่มีครับ
พี่ตั้มขอย้ำอีกทีพี่ก่อนหน้านี้เนี่ยพอมันมีบอกว่าเป็นนายกสมาคมฟุตบอลชื่อดังแล้วมีลูกเป็นตำรวจโอ้โหมันพ้องกับท่านสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเลยคอมเมนต์คนยังเข้าใจให้ย้ำอีกทีว่าไม่ใช่พี่ออสสมยศ
อ่าอ่าอ่า ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับเป็นกีฬาประเภทอื่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันติดเรื่องของกฎหมาย พี ดี พี เอ กฎหมายใหม่อะไรเนี่ยนะครับเราเลยไม่สามารถที่จะระบุชื่อนามสกุลเขาได้โดยตรงนะครับแต่ว่าคิดว่าผู้สื่อข่าวหลายท่านก็คงจะทราบแล้วแหละว่าเป็นกีฬาอะไรยังไงนะครับมันเป็นกีฬาในร่มเนี่ยแหละนะครับ
ใช่ใช่
ตัวลูกที่เป็นตำรวจนี่เป็นสังกัดไหนพอทราบไหมครับยศอะไร
ไม่ไม่ทราบครับไม่ทราบครับผมไม่ทราบครับเขาก็คุยให้ฟังว่าลูกเป็นตำรวจที่มาด้วยกันนะครับที่เขาตามมาทีหลังนะครับลูกเขาเป็นตำรวจ
ไปแจ้งความที่สนประเวศใช่ไหมครับ
อ่าลูกเขาไม่ได้ไปครับลูกเขาที่เป็นตำรวจไม่ได้ไปครับผม
เป็นอีกคนหนึ่งไป
เป็นอีกคนหนึ่งไปครับ
แต่เหตุเกิดที่ท้องที่สนประเวศ
ใช่ครับผมใช่ครับ
พี่ครับวันนั้นพี่มาจากไหนจะไปไหนฮะ
ผมนะครับผมผมมาจากพระรามเก้าครับผม
จะไปไหนครับ
อ่าจะจะไป อ่ากลับบ้านครับเอ่อเส้นสวนหลวงรเก้าครับ ต้องกลับรถครับ เพราะลงทางลงทางด่วนมาครับต้องกลับรถ
พี่ก็ขับรถเส้นทางนี้ปกติ
ใช่ครับปกติครับผมมา
ไม่ไม่ไม่ได้ดื่มหรือว่าอะไรมาก่อนหน้านี้
ผม ไม่ครับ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 
แล้วบาดเจ็บอะไรไหมพี่ตอนเกิดเหตุ
ประมาณเหตุการณ์ประมาณสัก เที่ยงคืนครับ ประมาณเที่ยงคืน
คนที่บาดเจ็บไหมฮะมีใครได้บาดเจ็บไหม
ไม่มีบาดเจ็บครับไม่มีบาดเจ็บครับผมเขาลงมาคุยกันได้ครับไม่มีบาดเจ็บ
แล้วตอนตอนที่ขับมาก่อนเขาจะชนหมายความว่าเป็นจังหวะที่มีรถอยู่ด้านหน้ามีสัญญาณไฟหรือว่าจู่ๆเขาพุ่งชนท้ายเลยครับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีเพราะว่ามันมันฝนตกหนักด้วยนะครับ เพราะเพราะว่าผมว่าผมว่าน่าเขาน่าจะลงทางเพราะเป็นทางลงเกือกมาครับน่าจะเร็วครับ
หมายถึงว่าเขาก็ขับมา อ่า
เป็นทางว่า
คือเราก็ขับปกติแต่ว่าเขาก็มาเสยท้ายเรา
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับเพราะตรงนั้นมันเป็นทางแยกเราต้องชะลออยู่แล้วครับ
ตอนที่ลงมาเจอหน้ากับคู่กรณีครั้งแรกเนี่ยมีต่อว่าต่อขานหรือว่าปะทะอะไรกันไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ซึ่งเขาก็คุยด้วยดี
ก็คุยด้วยดีครับคุยดีครับ
เขามีอาการหงุดหงิดไม่พอใจอะไรไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่เขาก็ลงรู้ตัวว่าต้องผิดเขาผิดครับ
เขายอมรับไหมฮะในครั้งแรกที่เจอเรา
เขายอมรับผิดครับ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างครับพอเขาบอกว่าพอพอเขามาชนท้ายเราแล้วเขายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ยอมรับค่าเสียหายให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เบื้องต้นมีการแจ้งกันไหมครับว่าค่าเสียหายน่าจะเท่าไหร่อย่างไร
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าเพราะว่าทางเขาบอกเขาไม่มีประกันแล้วผมว่าเดี๋ยวทางประกันให้ผมคุยคุยกับทางประกันอยู่
แล้วมีการนัดเคลียร์กันเมื่อไหร่อย่างไรมีกำหนดเวลาที่ชัดเจนไหมครับว่าภายในเจ็ดวันสามวันหลังจากเกิดเหตุ
ให้เขาทางประกัน อ่ามีมีคุยกับลูกเขาครับผม
ว่า
เขาเขาบอกเขาลูกเขาบอกเขาจะจัดจัดการให้ทั้งหมดครับ
อืมก็มีการแลกเบอร์กันไว้
คุยที่โรงพักครับผมก็งงว่าไปที่โรงพัก
ก็มีการแลกเบอร์กันไว้
ใช่ครับผม
แต่หลังจากนั้นฝ่ายคู่กรณีเงียบหายไปเลย
อ่าติดต่อมาประมาณสองวันก็เราเราถามไปว่าพี่จะให้ชดใช้ผมเท่าไหร่ยังไงเขาก็เงียบหายไปเขาตัดสินใจไม่ได้ครับ
หมายถึงว่าเขาโทรมาให้ว่าเราจะใช้จะจะต้องการเท่าไหร่อ๋อโทรไปถามเขา
ผมโทรไปครับผมโทรไป ใช่ครับผมโทรถามตลอดครับโทรโทรโทรหาตลอด
อ่า
รับสายมั่งไม่รับสายมั่งอย่างเงี้ยครับติดต่อไม่ได้
ติดต่อกันได้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อะฮะ
ครั้งล่าสุดวันที่ยี่ยี่หกครับ
ก็คือหลังจากนั้นสามวัน
อ่าหลังจากนั้นติดต่อได้มาสองสองวันครับแล้วหลังจากนั้นก็เงียบหายไปเลย
แล้วโทรไป